สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ พบกับแม่หญิงและเมตตามหา
เฮง
นะคะ วันนี้นะคะแม่หญิงได้กล้วยเหลืองๆมาให้น้องเมตตามหาเฮงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าน้องจะกินอร่อยขนาดไหนครับ นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงแล้วสวัสดีครับผม นอนลงครับนอนลงครับนอนลงครับเออ้
โอ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
อาจอดหลบหน่อยจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
อืม
อ่ะเอาพอพอเอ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 ากินกล้วยอร่อยอร่อย
โอ้ อร่อยจ้า
กินอร่อยค่ะวันนี้มหาเฮงกินอร่อยเลย
โอ้
หวานหวานเลยอ่ะ
กินอร่อยอร่อยหวานหวานเลยค่ะโอ
สบายส้บายบนหลังน้องช้าง
อยากกินด้วยอ่ะ
อยากกินด้วยเหรอตากล้องอยากกินด้วยนะคะมหาเฮง ตากล้องอยากกินด้วยนะคะ
โอ้โห ดูเสียงเคี้ยวนะครับโอ้โห
เอออร่อยอร่อยค่ะเข้ามา
อร่อยมากครับ
เนื้อซาดามา
ดูใกล้ๆก็ได้นะคะมหาเฮงไม่กัดนะคะ
มหาเฮง
มหาเฮงไม่กัดค่ะแต่ช้ำเลยชินตกค่ะ
ค่ะ
<laughs> ระวังแม่ตกนะมหาเฮง
เออ เก่งมากอร่อยกล้วยเหลืองๆเลยค่ะพี่
โอ้
ฉ่ำๆอยากกินด้วย
แม่หญิงก็อยากกิน <laughs> เราจะมาคอยดูกันว่าแม่หญิงจะตกไหม
ก็เสียวอยู่กันถ้าก้มมากกว่านี้คงตกแน่ๆเลยนะคะ
<laughs> พอพี่มหาเฮงกำลังอร่อย
อืมกล้วยหวานๆเลยจ้า กลับมาหาเฮง มาเฮงเด็กดีค่ะเด็กดีต้องเอาใจนะ เด็กดีแบบนี้ต้องเอาใจหน่อย เนาะ เอเอ โอ้โอ ผู้จีผู้เจ้านึกโมโม โอ้ยเก่ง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  ท่านใดที่ดูคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ โอ้ นี่ถ้าเมตตากินนี่กินเสร็จแล้วนะนี่
พี่มหาเฮงกินเรียบร้อย
กินช้ามาให้กินช้า
เรียบร้อยแล้ว พิงค่ะพิงไหลลื่นลงมา
เป่าเลยฮะ
เนาะ
นี่จีวรอะไรฮะ ฮะอ้อมนี่จีวรอะไรฮะ
สแน่
ไม่ไม่ยิงนอน
นี่หนูยืนถ่ายทางนี้หน่อยนะ
ทีนี้
อยู่กับมหาเฮงแล้วก็แม่หญิงนะคะพี่ๆคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะพี่ๆจ๋า
โอ้ยหัดไลน์ได้ก่อน
เดี๋ยวไปให้เมตตาต่ออามาให้นั่งลงกินช้าโพดเว้ยนอนลงครับนอนลงเร็ว เออนอนลงครับนอนลงนอนลงครับเออ กินช้าโพด
โอ้โห โอ้โห
อืม จ้า ไปเดี๋ยวเราจะไปให้เมตตาต่อเลยนะคะ นี่นี่เดี๋ยว จ้าเอ <laughs> และนี่นะคะก็ได้กล้วยนะคะ เครือหนึ่งนะคะหวานๆมาให้น้องเมตตาค่ะน้องเมตตานะคะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้อาจารย์จ้าอ่ะอ่ะยกสูงเอาแม่ป้อนอ่ะแม่ป้อนอ่ะเอาแม่อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลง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 เลยนั่งลงแม่นั่งด้วยเลย
นั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ ชอบหมุนโอ้ย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงลง
ฉันไม่นั่ง
นั่งลง
ไม่ยอมนั่ง
นั่งลง
ไม่ยอมนั่งฉันไม่นั่ง
นั่งลงนี่นั่งลง
ฉันไม่นั่ง
นั่งลง นั่งลงเมตตานั่งลง นั่งลง นั่งลงไม่กี่ละ นั่งลงนั่งลง
โอ้ โอ้
นั่งลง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 อ่ะ
โมโห
นั่งลงเออนั่งลงนั่งลงเออนั่งลง นั่งลงนั่งลงเออ
โอ้ ยเนาะ
กว่าจะนั่งแค่นี้เอง
โอ้วันนี้พับเพียบเหมือนเดิมค่ะพี่พี่
เออเนี่ย แค่นี้เอง
อืม
โอ้ยเนาะ
อร่อย
พูดยากพูดเย็น
อร่อย
เหนื่อย เอาเอาไปอ่ะ
อ้ำมัมมัมมัม
ทั้งหมาทั้งคน ทั้งหมาทั้งช้างอ่ะโจ๊กเอาอีกไหม
สมุนก็อยากกิน
อ่ะ
พี่ไมตาอร่อยมากเลย
ห่วงห่วงของกิน
ดูท่านั่งเขานะคะพี่พี่
หนูต้องได้กินนะคะแม่
โอ้ ท่านั่งเรียบร้อยมากเลย
อืม
หญิงไทยใจงามเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเอาไปหมดไม่ได้โอ้ย
<laughs> อู้
มีเวียงเลยนะ
อืม
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะ ท่านใดที่ชมคลิปพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย